สวัสดีครับพบกับ Hobby and Nerd อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราก็จะมาเติมเต็มในชุดที่ผมคิดว่าไม่สามารถที่จะ เก็บให้มันครบได้นะนั่นก็คือ ชุด การ์ดของ บิ๊กก้านะครับผม UltramanTrigger นะครับผมก็ได้การ donate มาจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมก็คือพี่คิมนะฮะพี่คิมก็เป็น รุ่นพี่ของพี่เม้งที่เป็นเจ้าของร้านLevel Up Board Game Cafe นะแก รู้ว่าเก็บอยู่แกก็เลย แบ่งการ์ดมาให้นะครับผมก็คิดว่าครบแหละนะฮะขาดแค่2เบอร์นะประมาณเบอร์47กับเบอร์50เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ผมจำไม่ได้ละแต่ขาดแค่2เบอร์นะฮะแต่เราก็มา ผมก็เลยตัดสินใจมาทำ checklist กันเลยดีกว่านะฮะว่า เขาเรียกว่าไงล่ะว่า มีกี่เบอร์ขาดกี่เบอร์กันแน่นะครับผมอ่ะ นะฮะก็เริ่มเลยละกันนะ เดี๋ยวนะขอปรับแป๊บหนึ่ง
A few moments later.
นะครับก็มาที่หน้าแรกกันเลยนะครับผมก็เบอร์7นะครับผมขาดเบอร์7นะเดี๋ยวเรามาดูว่ามีเบอร์7ไหม มีนะครับผมเบอร์7โอ้โหมันซ้อนแสงจะจัดไปเลยนะเดี๋ยวปิดไฟหน้าก่อนปึ๊บอ่ะ เบอร์7นี่ก็จะเป็น เบต้าสแมชนะฮะ อันนี้ผมก็จะได้ซองเก็บการ์ดไว้เป็นตัวด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ อ่ะต่อไปเบอร์9นะเบอร์9เปิบ6 7 8 9นะครับเบอร์9นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น แกมมาฟิวเจอร์นะครับผม เบอร์ เดี๋ยวนะกล้องมันไม่ค่อย นั่นเลยนะแกมมาฟิวเจอร์นะครับเบอร์9นะครับผม ก็ แกะมานะครับ มานี่เป็นก๊าซ SSS นะ ต่อไปนะครับ โอ้อันนี้ขาดรัวๆเลยนะฮะเริ่มจากเบอร์10เลยนะครับผม เบอร์10นะครับผมก็จะเป็น การ์ดนะฮะตัวของ เดลต้าไรส์คลอนะฮะ ก็คือไอตัว ที่ถือที่เป็นเบเรียลเนี่ยนะฮะ ก็จะเอาใส่เลยนะครับเบอร์9เอ้ย เบอร์10เบอร์10เบอร์9ใส่ไปเมื่อตะกี้นี้ ต่อไปเบอร์12เนาะ เบอร์9มีแล้วนะครับเบอร์12นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการ์ดตัวของ Trigger นะครับผม multi-type นะครับผมนี่ก็จะเป็นท่ายืนปกตินะ โอเค ต่อไปเบอร์12นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเบอร์ไหนนะเดี๋ยวลองฉีกซองก่อน เฮ้ยโอเค เดี๋ยวนะ เบอร์13นะฮะเบอร์13เฮ้ย อ๋ออันนี้ หลักนี้นี่ก็จะเป็นการ์ดยืนแบบ ตรงๆเฉยๆนะอันนี้เบอร์13นะฮะก็จะเป็นpower type นะครับผม ยืนตรงนะ11 12 13นะครับผม ไป ใส่เลยอย่างเงี้ย ต่อไป14นะครับผม เบอร์14นะก็จะเป็น Sky Type นะครับผม นะก็จะเป็น Sky Type แบบยืนเฉยๆนะครับ โอเค ใส่เป็นอะไร สุดยอดจริงแบบครบๆเลยนะเอ้ยแบบเกือบครบนะเดี๋ยวแบบขาดเดี๋ยวผมเดี๋ยวตามหานะฮะอาจจะcomplete เร็ววันนี้นะฮะ เดี๋ยวนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ที่15นะครับ multi type นะฮะในท่ากำลังเหนียวหมัดอยู่นะครับ ก็ใส่ไปก่อนเลย หน้าแรกก็ครบแล้วนะ หน้า2เป็นยังไงครบนะครบไปแล้วนะอันนี้18ต่อไปเบอร์19นะครับผม18 ปึ๊บ19นะฮะนี่เบอร์19นะครับผมก็จะเป็นการ์ด power type นะpower type นะฮะใน กำลังเบ่งกล้ามนะมี อะไรประกายแสงพลังอยู่ข้างหลังนะฮะเดือดๆนะครับ ใส่เลย ต่อไป20นะครับผมแบบที่20ก็จะเป็นการ์ดของ Sky Type นะครับผม นะอันนี้ ก็ เอฟเฟกต์ข้างหลังจะคล้ายๆกันนะครับผม โอเค ต่อไปอันนี้19 20อันนี้เบอร์ที่21นะครับผมก็จะเป็นMulti Type นะครับผมถือดาบอยู่นะครับผม เดี๋ยวนะกล้องไม่โฟกัสเลย นี่นะฮะ ก็ถือว่าสวยอยู่นะเบอร์ที่21นะครับ โอ้ผมขาดเยอะอยู่เหมือนกันนะนี่ ต่อไป22นะครับผม เป็น power type กลางแข้งกลางขานะ background ก็จะเป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับผม ปึ๊บ ต่อไปก็จะเป็นเบอร์25 20 26นะฮะ เดี๋ยวนะปึ๊บ ปึ๊บ4 25แล้วก็26นะครับผมอันนี้ ก็จะเป็นการ์ดของ Sky Type นะครับผมในท่าที่แบบก็จะปล่อยลำแสงอะไรสักอย่างสวยๆนะครับผม เบอร์26นะครับ ใส่ไปจื้อ ครบแล้วนะฮะสำหรับ หน้าที่3นะโอ้สวยๆเลยโอ้ วิบวับวิบวับจ้าบแทบไม่มี ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นการ์ดเบอร์ที่28เนาะ เราก็จะหาจากตรงนี้28นะครับ28ก็จะเป็นpower type นะครับ background ก็จะออกสีเหลืองๆเขียวๆนะฮะระยิบระยับนะฮะเป็นกราฟิก ทรงกลมๆนะเท่ๆนะครับผม Sky Type เบอร์28นะครับผมใส่เลย28 29 30ต่อไปก็จะเป็นการ์ดเบอร์ที่31นะครับ เบอร์31ก็จะวนเวียนอยู่ <laughs> ล่างแค่นี้นะฮะแต่ว่าเป็น action ที่แตกต่างออกไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นPower type นะครับงงอะไรแล้วก็จะเป็นแสงวิ่งวิ่งวิ่งคล้ายๆของเซตโตะนะฮะเซตในโลกมิติของเซตนะฮะ ก็ถือว่าสวยอยู่นะฮะถ้าก็ดูธรรมะทแมง นะครับสำหรับเบอร์ที่31นะครับผม ใส่ไปเลย โอเค ต่อไป32นะครับผม32นี่ก็จะเป็น Sky Type เช่นกันนะครับอันนี้ตั้งการ์ดเตรียมสู้นะแล้วก็กราฟิกด้านหลังก็จะเป็นแบบเดิมจะต่างจากเดิมเป็นสีส้มนะครับผม32นะครับ สวยสวย โซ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 เดี๋ยวนะ ต่อไปก็จะเป็นการ์ดเบอร์ที่35นะครับผม35โอเค35 35นี่ก็จะ อ๋อ35มีแล้ว36สินะ36นะฮะ36นี่ก็จะเป็น multi-type อีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมเป็นแสงแบบเป็นเหมือนเส้น speed ซูมเข้านะครับผมนะฮะ36 โฟกัสนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับเท่ๆกันไปนะครับ โอเค36 ต่อไปนี่หน้านี้ครบแล้ว อันนี้หน้านี้ก็จะขาดเบอร์40นะครับผมเบอร์40 37 38 39นะครับเบอร์40นะครับผม เบอร์40มันก็จะเป็นแบบละอองแสงแบบคล้ายๆก่อนหน้านี้นะฮะแล้วก็จะเป็นpower type นะครับ โอเค เอฟเฟกต์ก็จะออกสีฟ้าๆหน่อยนะ หน้านี้ก็ครบเอ้ยไม่ครบเดี๋ยว43 44นะฮะเบอร์44เบอร์44เบอร์44อยู่ไหนเนาะอยู่นี่ นะฮะเป็นเจ้าตัว ชื่ออะไรเนาะจำไม่ได้แต่อันนี้เขาเขียนว่าเป็นกัสซีเล็กนะก็สังเกตว่า เขาไม่ใส่แบบชื่อแบบตัวอื่นเลยนะงงมากเลยนะ มันชื่ออะไรวะจำไม่ได้นะตัวนี้ เบอร์44นะฮะ โอเค อันนี้ถือว่า ครบแง้วนะต่อไป หน้านี้ยังไม่ครบนะ ก็จะเป็นเบอร์45เบอร์47นะฮะ47นี้ก็จะเป็น ไอ้เจ้าตัวเดิมเมโทรอนนี่แหละมันชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้นะฮะใครดูก็ช่วยบอกด้วยนะ48ข้างหลังก็จะออกสีชมพูสีชมพูนะแล้วก็จะเป็นแบบเหมือน สูตรวิทยาศาสตร์อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ก็ใส่เข้าไป ปึ๊บ46เอ้ยเมื่อกี้48เนาะ48ต้องใส่ตรงนี้ เดี๋ยว46ฉันเอาไว้ไหนเนี่ย47เดี๋ยวนะ หาเบอร์47ก่อนอ๋อใช่เบอร์47เป็นเบอร์ที่ขาดนะฮะที่พี่แกไม่มีนะเพราะแกเก็บสะสมครบได้หลายรอบแล้วไปปล่อยแบบครบหลายๆรอบมากนะฮะ นะฮะก็ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวตามหากันต่อไปนะ แล้วก็เบอร์52นะครับผม52 50 51 52นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น ชื่ออะไรเนาะผมก็ลืมติดริมฝีปากนะฮะ นั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวนะมันมีฮิลดัม คามิล่า นะฮะก็ถ้าแบบเก๊กสวยอะไรไปหุ่นดีมากเลยแม่คุณเนี่ย นะฮะเบอร์40 52นะปึ๊บใส่ไม่ได้ตลกนี้ละ ต้องใส่จากอีกฟากหนึ่งนะ ประหยัดเนื้อที่คุ้มๆนะ โอเค52แล้วต่อไปเบอร์53ก็ยังเป็นคามิล่าอยู่นะ นี่นะฮะ ก็สวยๆนะกราฟิกก็ข้างหลังเป็นสีทองนะ มาดูท่าโพสนะครับผม แต่นักรบอะไรนะยักษ์แห่งความมืดนี่น่าจะมีการ์ดแบบ นูนๆแบบพวก ตัวพระเอกบ้างนะเป็นแบบพวก SSR อะไรเงี้ยนะฮะ โอเค สังเกตว่าบิ๊กก้านี่จะไม่ค่อย แคร์พวกตัวละครอื่นเท่าไหร่นะพวกคือแบบใส่ไปวิลเลียนหมดเลยนะอ่ะอันนี้คามิล่าเหมือนกัน เบอร์54นะครับผม อันนี้ข้างหลังก็จะออกสีออกชมพูชมพูหน่อยนะ แล้วก็ เป็นท่ากอดอก แล้วก็ยกมือขึ้นแบบเท่ๆนะฮะ โอเค ก็ เกือบครบนะหน้านี้เหลือใบเดียว คามิล่านี้ค่าทำไม นี่ใส่คืนปึ๊บปึ๊บ โอเค อ่ะต่อไปนะครับผม ก็54แล้วอันนี้55นะครับผมก็เป็นคามิล่าอีกแล้ว นะฮะเป็นแบบ สีออกฟ้าๆ turquoise หน่อยนะฮะก็จะเป็นตั้งกะเตรียมสู้นะ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ โอเค นะครับผมอ่ะ ต่อไป56นะครับ56ก็จะเป็น อันนี้มันชื่อฮิวดัมหรืออะไรนะจำไม่ได้นะเดี๋ยวฮิวดัม จำไม่ได้จริงๆอ่ะขออภัยนะฮะ เป็นสักตัวแหละใน2ตัวที่เหลือนะไม่ฮิวดัมก็อีกชื่อหนึ่งนะฮะ แต่ผมชอบนะดีไซน์ใหม่เนี่ยมันเท่จริงๆเลยนะ ก็จะเป็นแบบดีไซน์ art ดุๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวนะเบอร์56แล้ว57นะครับผม57ก็ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะฮะ ก็สีมันจะออกเขียวๆนะแบบเดือดเดือดยืนเฉยๆนะเท่ดี นะครับ57ปึ๊บ ต่อไป58อันนี้58ก็จะเป็นแบบว่ากราฟิกจะปะทุปะทุเดือดเดือดหน่อยนะอันนี้สีม่วงๆมีแล้วนี่นะ58ต่อไป59ข้ามไปเลยนะนี่ก็จะนะแบบ เป็นสีส้มๆนะฮะเป็นเพลิงๆหน่อยนะฮะวันนี้เบอร์59นะจ๊ะ จะบอกให้ ใส่ไปเลย อันนี้เบอร์60นะครับผมข้างหลังก็จะออกชมพูม่วงๆนะแต่ก็ยังเป็นกราฟิกแบบสายฟ้าฟาดอยู่นะปะทุปะทุนะ ใส่ไปเลย ต่อไปอันนี้หน้านี้ครบแล้วนะครับผม ก็ skip มาหน้าต่อไปกันเลยนะหน้าสุดท้ายมั้ง โอ้ยเหลือหลายใบอยู่เด้นี่ เอาไงนะ65 เดี๋ยวนะ61อ๋อ61อันนี้62 63 64 65มีแล้วนะ เหลือแค่ไม่กี่ใบละ ก็เดี๋ยวนะ ลองดูอันนี้นะอยู่ในซองอันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่าเป็นเบอร์ไหนนะ ลองแกะดูก่อน อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ ที่66นะฮะ66ก็จะกราฟิกข้างหลังก็จะเป็นแบบ สีม่วงๆนะชมพูชมพูหน่อยนะฮะ เท่ๆปึ๊บ ต่อไปก็จะเป็น67นะฮะก็จะเป็นเจ้าตัวเดิมนะฮะก็ สีก็จะเป็นฟ้าๆนะรู้สึกว่า3ตัวนี้มันเท่เท่ทั้งหมดเลยนะสวยอยู่ นะฮะเบอร์67นะครับ ปึ๊บ อันนี้มีแล้ว อันนี้ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะอันนี้น่าจะเป็น68นะฮะเอ้ย69นะฮะ ปึ๊บเดี๋ยว69โอเค มันมีกี่แบบเนาะ อันนี้ เอ้ยท่านี้สวยนะก็เป็น Evil Tiga หรือเปล่าหรือว่าไอ้ Tiga Dark หรือเปล่านะ Dark Superior Beam นะครับผม อ๋อมีชื่อนี่นะ Hildas อันนี้ Hildas อันนี้มีแต่แค่ว่าไฟบีดคัชเชอร์ไม่รู้แต่ไม่น่าใช่ชื่อนะ อันนี้เป็น Dark Superior Beam นะครับเท่ๆ หรือเปล่าทำไมมัน Dark Superior Beam ทุกใบเลยนะ ก็ไม่รู้เขาเหมือนกันนะ ต่อไปนะฮะ อันนี้สวยนะเหมือนไกอาเลยนะ เบอร์ที่71นะครับผม เดี๋ยวต้องขยับขยายแหละดูทรงแล้วเนี่ย71เดี๋ยวนะเหลือกี่ใบ ว้าวเหลืออีก3ใบนะครับผมแต่สล็อตเสียบมัน <laughs> เดี๋ยวต้องขยับแล้วล่ะนะฮะก็อันนี้71นะฮะอันนี้72นะฮะ นี่นะฮะ72นะครับผม ก็เท่อยู่นะ สวย ฉวยเลย72 โอเคครับ อ่ะ ช่องสุดท้ายนะฮะเดี๋ยวแกะเลยดีกว่านะ ตกเศษยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้เบอร์ที่41นะฮะ41เดี๋ยวนะ มีหรือยังนะ41อ๋อ มีแล้ว อ่ะใบสุดท้ายไม่รู้ว่าคืออะไรนะ ขอแกะเลยละกันนะครับลุ้นด้วยกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ้ยเบอร์2นะครับอันนี้เบอร์2อ๋อสรุปแล้วก็พอดีนะพอดีนะครับผม ก็ เดี๋ยวนะโอ้มันก็จ้องจะหนีผมอยู่เหมือนกันการ์ดอ่ะหน้านี้ก็ครบไปแล้วนะเรียบร้อยนะฮะมาเช็คอีกทีหนึ่งนะฮะหน้าถัดไปเดี๋ยวจัดการ์ดให้เป็นระเบียบด้วย ปึ๊บปึ๊บ อันนี้ครบหน้านี้ครบอันนี้เหลือใบเดียวนะครับผม อ๋อแสดงว่าอันนี้ขาดเบอร์73กับเบอร์47นะครับผมนะก็ต้องไปตามหากันต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมก็ต้องตามซื้อแหละมันแค่2ใบเองนะ ก็ไม่น่าจะเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกันนะครับผม หน้านี้2หน้านี้ก็ขาดไปใบหนึ่งนะฮะ ต่อไปนะครับผมอันนี้ก็ ครบนะครับผมว้าว นานๆทีจะมี อีเวนต์ครบๆสักทีนะส่วนใหญ่ก็จะโดนเทก่อนนะโดยตัวผมเองนะฮะ ก็ไม่ได้ตามมันหมดเขตซะก่อนนะอันนี้ก็หน้านี้ก็ครบนะครับผม แล้วก็หน้าสุดท้ายนะฮะก็จะวิบวับนิดนึงนะฮะอันนี้นะฮะแต่เห็นเต็มๆก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็เรียบร้อยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณพี่คิมมาณที่นี้อีกครั้งหนึ่งครับผมจำชื่อจริงแกไม่ได้นะผมถามพี่เมงไปรอบเดียวนะฮะก็เลยจำชื่อพี่คิมไม่ได้นะฮะแต่ว่ารู้แค่ว่าชื่อเล่นแกชื่อคิมแต่ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะฮะที่อนุเคราะห์การ์ดนะฮะเดี๋ยวไว้ถ้าแบบสะสมการ์ดที่ไหนอีกไว้มีโอกาส trade กันเดี๋ยวค่อย trade กันก็ได้นะครับผมยินดีเลยนะครับผมนะฮะก็จบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับการอัปเดตการ์ด UltramanTrigger ของบิ๊กก้าในคลิปนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับตามชมคลิปใหม่ของช่องด้วยนะฮะ Hobby ในคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะฮะ ไว้พบใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ขอให้ทุกท่านประสบโชคดีมีมันนี่ใช้ สวัสดีครับ